ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถึงแม้ว่าพระตถาคตจะมีริ์มากเพียงใดแต่ก็มีเหตุอยู่สี่ประการที่พระตถาคตไม่สามารถกระทำได้คือหนึ่งพระตถาคตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมของสัตว์ได้ใครสร้างกรรมเอาไวา้คนนั้นต้องรับเอาเอง 2. ปัญญาให้แทนกันไม่ได้ผู้นั้นต้องฝึกฝนเอาเองถึงจะเกิดปัญญาได้ 3. ความศิบิไลของธรรมะไม่สามารถที่จะสื่อสารกันทางภาษาได้ความจริงแท้ในจักรวาลต้องใช้การปฏิบัติหนทางเดียวเท่านั้นเพื่อพิสูจน์ความจริงและสผู้ที่ไม่มีวาสนาที่ดี ต่อพระธถาคตธรรมะจึงไม่สามารถหยั่งถึงจิตใจของเขาได้ตถาคตจึงโปรดเขาไม่ได้อุปมาเหมือนดังฝนแม้จะตกจนทั่วฝาแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเกิดประโยชน์ให้กับต้นหญ้าที่ไร้ลากพระธรรมแม้จะมีความกว้างใหญ่ไพศาลเพียงใดก็ยากแท้ที่จะโปรดคน ซึ่งไร้วาาสนา